อมันจะอันนั้นออกมา
กา อ้าว
เปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุด <laughs> ชุดนี่ตึงชุดนี่ตึงยิ่งกว่าหน้าอีกอ่ะ อืม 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 อร่อยจริง เหมือนข้าวไข่เจียวด้วย <laughs> แล้ว หาอะไรทานกันด้วยนะ ไข่สี่ใบ หมูนิดเดียวเองเนาะ หมูไม่ถึงสิบบาทหรอกใส่ไปอ่ะเนาะ ไปตลาดแล้วคนละครึ่งด้วยเพื่อนเนาะไข่กี่บาทโบ
ห้าสิบเหลือกินห้าไง
ไข่ห้าสิบบาทสิบใบฮะ
อืม
เราใช้ไปสี่ใบ มื้อนี้ตกเท่าไหร่จ๊ะคำนวณนี้
ใบละห้า
อ่ะสามสิบเนาะตีไปสามสิบบาทเนาะข้าวหมู
ยี่เงี้ยเงี้ย
ถ้าก็ค่าน้ำมันตีไปก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะนะถ้าไปซื้อเขาเท่านี้ก็สี่
ลากินแตงกากิน
สี่ใบก็น่าจะเป็นร้อยนะเนาะ
แตงกากิน
<laughs> แบ่งกันกินมาขออีกคำหนึ่ง พี่เกียจไปตักแต่ป้าทำกับข้าวเพิ่ม อ่ะอามนโม
ใหญ่ไปลูก
เอ้
อาม
ยอะไร
อันนี้ของใคร
กา
ใหญ่ไหมคำใหญ่ไหม
ครับ
ใหญ่จังไหม
ไปกัน
เอา
น่ะเห็นไหม
มันค้างไปนานเมื่อกี้นโมพูดว่าอะไรนะ
ข้าวไก่เดียวก็กินงาน
ข้าวไข่เจียวนะกินจังเมื่อกี้มันหกนะคุณนโมพูดว่าอะไรนะ
โคครับ
หกแล้วเหรอใช่ไหมเมื่อกี้เขาหล่นบอกหกแล้ว
อืม พก
ลากันไปด้วยคำนี้ครับผมหาข้าวทานกันด้วยนะครับผม
ถ้ามีน้ำ
อืม
อย่าอย่า
อร่อย
พอแล้วลูกพอแล้ว
ออีกัน
ไปคนข้าวมากินบ้างดีกว่าปะ หาข้าวทานกันด้วย
อ๋อ
Have a nice day ครับผม ขอเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน เป็นคนดีรักษาความดีและความดีจะรักษาคนเดียวเช่น โอ้ยลิ้นพันกัน เป็นคนดีจงรักษาความดีไว้และความดีก็จะรักษาคนดีเช่นเดียวกันครับผมบ๊ายบาย
โอ้
ใครมีทุนทรัพย์ก็
อ
ช่วยเหลือกันได้นะครับทาง
ี
เขาเดือดร้อนทางภาคใต้นะครับ โอเคเขามีศูนย์รับบริจาคกันมากมายนะไทยช่วยไทย ไม่ใช่ไทยช่วยไทยแล้วใครจะช่วยกันบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
ไก่ไก่
โหทำไมมืด
ไก่ไก่
บ๊ายบายอะไรนะ
ไก่ไก่กาม
ชอบกดอะไร ชอบกดไลค์พูดดิ ชอบกดไลค์
ไก่
ใช่กด
เฮ
ถูกใจกด
กาม
สบายสบายสไตล์
ไก่เอา
บ๊ายบาย บายก่อนเด้
ไก่ไก่
บ๊ายบายด้วยเดี๋ยว
เอา ไก่ไก่กาม
ไม่ไม่นอนแบบนี้กินข้าวไม่ได้
ทำดีๆเลยลูกลุกขึ้นเร็ว
บ๊ายบายดีๆเมื่อกี้วิ่งมา
ไก่ ดี
เมื่อกี้วิ่งมาดูไข่ไว้ว่าไข่เหลือเยอะหรือเปล่าบายบายมิ เจอกันครับผมหาอะไรทานกันด้วยครับเพื่อน